ครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรพารวยนะครับเมื่อกี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหาสัก นิดนึงนะครับสัญญาณขาดหายไปตอนนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาใหม่นะครับสัญญาณ สัญญาณมีปัญหานะครับ จะมาวิเคราะห์แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันนี้ เอาเลขสี่สำนักดังมาชนกับอุดรพารวยนะครับจะเป็นยังไงก็ขอเชิญสมาชิกเรารับชมได้แล้วครับ ครับวันนี้จะมาวิเคราะห์นะครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ <coughs> เออมาดูที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ไทยรัฐนะครับงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับ ไทยรัฐนะครับ ไทยรัฐให้เลขหนึ่งนะครับไทยรัฐย่อทอทหารนะครับไทยรัฐ ให้เลขหนึ่งเด่นเลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขหก เลขเก้านะครับ ไทยรัฐให้เลขหนึ่ง สาม สี่ หก เก้านะครับหนึ่ง สาม สี่ หก เก้า อ่าเดลินิวนะครับเดลินิว เดลินิวให้เลข ศูนย์เลขหนึ่ง เลขสามเลขสี่ เลขหก เลขเจ็ด เลขแปดนะครับ เดลินิวให้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปดนะครับเดลินิว บางกอกทูเดย์นะครับบางกอกทูเดย์ ให้เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขหก เลขเจ็ด เนี่ยเลขแปดนะครับ มหาทักษานะครับมหาทักษาให้เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้าครับนี่คือมหาทักษาให้นะครับให้ ก็มาดูชนกันที่ชนกันสี่สำนักนะครับตัวเลขที่ชนสี่สำนัก ชนสี่สำนักนะครับ มาดูกันนะครับ ที่ชนสี่สำนัก ก็มีเลขสามนะครับเลขสาม ครับ เลขสามชนสี่สำนักนะครับมีทั้งไทยรัฐ เดลินิวส์บางกอกทูเดย์มหาทักษานะครับเลขสาม ชนสี่สำนักนะครับ ชน สี่สำนักก็มีเลขสามนะครับมีเลขสาม ชนสามสำนักนะครับตอนนี้ชนสามสำนักเรามาหาเลขที่มันชนสามสำนัก สามสำนักก็มีเลข เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขหก มีทั้งไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์นะครับเลข ไปกันต่อนะครับเลขแปดนะครับเลขแปด แปดมีเดลินิวส์ บางกอกทูเดย์มหาทักษานะครับเลขแปด แล้วก็เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเดลินิวส์บางกอกทูเดย์มหาทักษาครับเลขเจ็ด นี่คือชนสามสำนักนะครับมี หนึ่ง สี่ หก แปด เจ็ดนะครับชนสี่สำนักมีเลขสามเด่นตัวเดียวนะครับ ชนสองสำนักครับชนสองสำนักก็มีเลข เก้านะครับเลขเก้า เลขเก้านะครับ ไทยรัฐกับมหาทักษานะครับไทยรัฐกับมหาทักษา ชนหนึ่งสำนักชนหนึ่งสำนักก็มีเลขศูนย์นะครับ มีสำนักเดียวมีเลขศูนย์ เดลินิวนะครับแล้วก็เลขห้า มหาทักษานะครับมหาทักษา ครับก็ได้เลขเด่น นะครับเลขเด่นที่เรา ส่วนเลขสองไม่มีนะครับเลขสองไม่มีในสี่สำนักนะครับเลขสอง เลขที่ไม่มีในสี่สำนักนี้นะครับไม่มี ก็คือเลขสองนะครับเลขสอง เราก็ได้เลขเด่นที่เด่นมากๆคือเลขสามนะครับเลขสาม จัดชุดนะครับตอนนี้เราก็มาจัดชุด จัดชุดก็ได้สามหนึ่งนะครับสามหนึ่ง สามสี่ สามหก ก็คือสามหนึ่งนะครับสามหนึ่ง ครับก็ คงจะสรุปให้กับสมาชิกของเรานะครับได้หนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดเด่นเลขสามนะครับเด่นเลขสาม รู้สึกสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะมีปัญหานะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะมีปัญหาเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาดีๆก็จะมาพูดคุยกันใหม่นะครับ รู้สึกสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะมีปัญหานะครับสวัสดีครับ